ประโยค Nick tröstar Kalle. Nick tröstar Kalle. Nick เนี่ยปลอบ tröstar แปลว่าปลอบ Nick ปลอบ Kalle นะคะ ประโยคนี้ ประธานคือใคร ลองแยกสิคะ ประธานเขียนได้ไหมปอเท่ากับ แล้วก็เขียนคำนั้นมา กอเท่ากับกอนี่คือกริยา แล้วก็กรรมเท่ากับ เอาเขียนกรรมมาเต็มเต็มตัวเลยก็ได้ค่ะ กรรมคือใคร เพราะเราจำเป็นต้องรู้นะคะ ระหว่างที่รอให้นักเรียนคิดเวลา เวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ นิก นิกเป็นคนปลอบ นิกเป็นประธาน คัลเละได้รับการปลอบนะคะ ถูกปลอบ คัลเละเป็นกรรม เป็นกรรมนะคะ โอเค ทีนี้วิธีทำ passiv ก็คือเอากรรมไปขึ้นต้นประโยค ตึ๊ด ปุ๊บ คำกริยา คำกริยาจะต้องผันให้เป็น passiv คือเติม s ค่ะ นะคะ ครูกลัวไม่เห็น เอา อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ tröstas ทำโดยใคร av Nick เก่งมาก เก่งมาก ถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ ดีมากค่ะ โอเค พอหอมปากหอมคอนะคะ อันนี้คือเรื่องหนึ่งของคนนี้ เดี๋ยวไปดูเรื่องถัดไป เรื่องถัดไป ให้หลักการแล้วไปฝึก ถูก ต้องมีอันนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราจะต้อง คือโดยใครใส่ av เข้าไปด้วย ถูกต้องค่ะ ต่อไป participformer นะคะ particip ดีมาก ลืมมือลั่นไม่เป็นไรค่ะ